JimmeEiEi Jimmy E O E Jimmy E O E Jimmy E O E.
เจเจเข้ามา
โอ้ เฮ้ยมันยิงมั่วเข้าหัวได้เหรอ
Three.
เมื่อกี้มันสะบัดกี่คนอ่ะเจสอ่ะ
สองสองคน น่าจะกลับเอนะ
Stay down.
สวยอุ้ย
มัน cancel
สวยไม่ใช่มัน cancel
See ya.
ไอ้นุ่มแบนตีในนั้นได้ไหมวิ่งแมน
Nailed it.
เอากลางกลางกลาง
Blocking sight.
I know exactly where.
Carrier is killed.
โอเมนอยู่หลังเอ้ย
โอ้
Your fault.
บายให้บายให้ มันโดนบายมันโดนบาย
เข้าไม่ได้พี่
มันโดนบาย
One enemy remaining.
ตัวหนึ่งอยู่ใน market
Flawless.